เหมือนตายจริง
อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับสามเครื่องสามตายวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสเปคอะไรกันบ้างบอกเลยว่าวันนี้มีแต่ทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็โปรโมชั่นสิ้นเดือนนะครับโอ้โหจะสิ้นเดือนแล้วอีกไม่กี่วันนะครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มมีส่วนลดเริ่มมีของแถมเริ่มมีแบบ แถมโต๊ะในงบ สามหมื่น ก็ยังมีอยู่นะครับผมอ่ะโอเคสามเครื่องวันนี้เดี๋ยวเรามาดูไล่กันทีละเครื่องอย่างเครื่องนี้ สามหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นะลอกให้ดูอย่างนี้เลยทุกอย่างมือหนึ่งอยู่แล้วนะครับประกันสามปีนะครับผมอ่ะโอเคสเปคตัวเครื่องครับคือ Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสองครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะครับเป็นตัวหก Core สิบสอง Thread นะครับ Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็มาพร้อมกับ แรม ครับ สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก เอ็กซ์ พี จี นั่นเองครับ เอ็ม ทู NVMe นะครับความจุอยู่ที่หนึ่ง เทราไบต์จาก Hikvision เป็นตัว อี สามพัน นั่นเองครับการ์ดจอครับ Zotac Gaming ครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับเป็นตัว Zotac White Edition ก็คือสีขาวนั่นแหละการ์ดจอนะครับแล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้คือ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar นั่นเองครับชุดน้ำสามตอนครับสามร้อยหกสิบ มม ซี เอส สามหกศูนย์ จาก Tsunami นั่นเองครับแล้วก็เคสตัวนี้คือ Panorama Gaming Case ด้านหน้าเป็นกระจกโค้งนะครับแล้วก็กระจกแผ่นใหญ่ปิดด้านข้างอีกทีหนึ่ง control ไฟได้ด้วยรีโมทเดิมๆมันไม่มีกล่อง control มาให้นะครับอันนี้ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าต่างหากนะครับผมปิดไฟได้เปิดไฟได้ อาร์ จี บี ได้เปลี่ยนไฟตามใจต้องการได้จบตามนี้ สามหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับต่อมามาดูเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าน่าจะเป็นฝรั่งนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่เลขกำลังสวยเลยนะครับเครื่องนี้คือ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับเป็นตัวแปด Core สิบหก Thread Turbo ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม แรมตัวนี้เป็น สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ บัส หกพัน ก็คือ สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel นั่นเองจาก Klevv นะเป็นแรม อาร์ จี บี นะครับเมมบอร์ดตัวนี้คือ ASUS Prime บี หกห้าศูนย์ เอ็ม เอ ทู นั่นเองมีระบบ Aura Sync ก็คือเปลี่ยนไฟทุกอย่างนะครับผ่านซอฟต์แวร์เมมบอร์ดได้เลยนะครับผมอ่ะ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้เป็น NVMe นะครับความจุหนึ่ง เทราไบต์นะครับผมจาก Hikvision นั่นเองครับแล้วก็ตัวการ์ดจอฮะตัวนี้คือ ASUS Duo ครับ เป็นตัว ASUS Duo อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเองครับเป็นตัวสองพัดลมนะการ์ดจอตัวนี้โคตรสวยเลย อ่ะโอเคแล้วก็ชุดสายถักจาก Hyperzen นะครับ ยี่สิบสี่ pin ยี่สิบสี่ pin เมมบอร์ด แปด pin การ์ดจอนะครับชุดน้ำสามตอนครับสามร้อยหกสิบ มม จาก Tsunami นั่นเองเป็นตัว ซี เอส สามหกศูนย์ นะครับแล้วก็ power supply ครับเดี๋ยวผมดูกันนะ power supply ตัวนี้เป็นเจ็ดร้อยวัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองก็จบเรียบร้อยครับเครื่องนี้เคสตัวนี้ก็คือ Panorama Gaming Case นะครับด้านหน้าก็เป็นกระจกโค้งเหมือนเคสตัวแรกเลยนะครับอ่ะโอเค เครื่องนี้ก็เน้นเอาไปในเรื่องของเปิดเบราว์เซอร์นะครับเปิดโคมหลายๆหน้านะครับแล้วก็เน้นเล่นเกมด้วยบางเวลาอะไรประมาณนี้เท่าที่จับใจความได้นะครับเพราะว่าลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะครับเตรียมส่งไปกทมนะครับผมอ่ะโอเค ต่อมาอีกเครื่องหนึ่งสำหรับวันนี้ โอ้โห เครื่องนี้ signature ครับ <laughs> รู้ๆกันอยู่แล้ว ลองเดาๆสิ เครื่องนี้ สี่หมื่น เอ้ย ไม่ใช่ดิ หมื่นสี่พัน นะครับ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ครับ หก core สิบสอง thread นะครับ Turbo สี่จุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จากเคฟนั่นเองครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี สองร้อยห้าสิบหก จิกนะ แล้วก็ตัวการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ครับ สี่ จิก จี ดี ดี อาร์ หก Power Color Fighter ครับ เมมบอร์ดตัวนี้ เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม จาก ASRock เอช วี เอส นั่นเอง Power Supply ครับ หกร้อย วัตต์ Sigmatech ครับ เคสตัวนี้คือ Avenger Pro Black จาก Tsunami นั่นเองครับ ด้านหน้าเป็นกระจก ฝาข้างเป็นกระจก ก็เป็นทรงตู้ปลาตามปกติเลย ทุกอย่างมือหนึ่งทั้งหมดครับ อ่ะ อันนี้ก็มือหนึ่งทั้งหมด อันนี้ก็มือหนึ่งทั้งหมด ไม่ต้องถามหามือสองนะครับ ไม่มีขายนะครับ อ่ะ โอเค ตามนี้ใครอยากได้คอมงบเท่าไหร่ทักมาคุยกัน อยากได้ accessory เสริมนะครับ เช่นโต๊ะเก้าอี้ จอคอมนะครับ Cooler Master ต้าหัว เอ็ม เอส ไอ สามสิบสอง นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ร้อยเฮิร์ตซ์ ร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ Full เอช ดี ทู เค โฟร์ เค อยากได้แบบไหนก็ทักมาที่แอดมินได้เลย ยินดีให้บริการ แล้วก็โปรโมชั่นสิ้นเดือนนี้เยอะจริงๆ ยังไงก็ทักหาแอดมินได้เลย ยินดีให้บริการครับ ที่BOSS PC ครับ